สบายดีนักเรียนนักศึกษาเพื่อน f c และผู้สนใจไฟเรียนภาษาอังกฤษทุกท่านมน้เพจนิวิชั่นออนไลน์จะพาพวกทานไปเรียนวอลภาษาอังกฤษ English Speaking EP 15นาทีหนึ่งเสิญพวกทานเข้าสู่บุทเทียนได้เลย Welcome to EP 15 เพชวรมือนีโพฮามาเฮียนหนาที่หนึ่ง EP สิบห้าหัวขอ,ขอการทักทาย Greeting Number One Hello Hello สบายดีใส่ทักทายแบบทั่วๆไป Number Two Hi Hi สบายดีใส่ทักทายสำหรับคนที่คุ้นเคยกัน ให้ความเป็นกันเองกวัว Hello number three Good morning Good morning สบายดีตอนเช้า Good afternoon Good afternoon สบายดีตอนบ่าย Good evening Good evening สบายดีตอนแรง Good night Good night ฟันดีใส่กาวคำอำลากันเวลาจะไปนอน continue page 2. number 4. how are you how are you เจ้าสบายดีบ่ I am fine and you I am fine and you ค่อยสบายดีและเจ้าเด้ I am fine too I am fine too ค่อยสบายดีคือกัน number 5. how are you doing How are you doing? เจ้าสบายดีบ่เป็นกันเองกวัว How are you? เท่ากับ How's it going? How's it going? ก็แปลว่าเจ้าสบายดีบ่ Continue page 3 h e p 15 n u m b e r 6 Not too bad not too bad บอคีไยปันใดดอกพอไว้อยู่ number seven was up was h t up เป็นอย่างบอรหรือว่าเป็นแนวใดเด้เท่ากับ was h new was new ก็แปลว่าเป็นอย่างบอรหรือว่าเป็นแนวใดเด้ด number e i g t noting much noting t much บ่มีอย่าง หลายดอกเท่ากับ not too much not too much ก็แปลว่าไม,ม่มีอยังหลายดอก number n y o u s out beauty u s out beauty เจ้าเบิงคือว่ามีเวียกหลายแท้แท้ thank you very much You are watching and following my channel. See you next EP. Bye bye.